ปัญหาหลักๆของการเฮ็ดเกษตรก็คือ ดินของเราปลูกหยังไปก็บ่งามก็บ่เกิด ปลูกดอกไม้ก็บ่สวยงาม ปลูกผักก็ใบเหลือง แห้งตาย มันเกิดจากสาเหตุอันใด เดี๋ยวมื้อนี้สาวส้มโอสิมีเคล็ดลับเกร็ดความรู้ดีๆมาสู่พี่สู่น้องฟังจ้า อันดับแรกเลยค่ะพี่น้องคะ เราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของดินนะคะ ดินมีจักประเภท เดี๋ยวมาฟังกันค่ะพี่น้องคะ ประเภทแรกสิเป็นดินทรายเด้อค่ะ ลักษณะของดินทรายก็สิเป็นเม็ดหยาบ บ่ยึดเกาะ ระบายน้ำเร็วมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ เวลาเรารดน้ำลงไป น้ำมันสิบ่ดูดเด้อค่ะพี่น้องคะ มันสิไหลล่วงเลย พี่น้องก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าดินทรายนี่มันเป็นจั่งใด ยิ่งในช่วงที่แดดจัดๆนี่ค่ะพี่น้องคะ เรารดน้ำลงไปนี่บ่เหลือแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะที่สิเฮ็ดให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโต ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในดินทรายก็คือ พืชแห้งเหี่ยว เพราะว่ามันรับน้ำบ่เพียงพอนะคะพี่น้อง ใบมันก็เหลืองโตช้าบ่ออกดอกออกผล ต่อให้เรารดน้ำบ่อยส่ำใดมันก็บ่ใหญ่ค่ะพี่น้องคะ แต่เราก็ยังมีวิธีแก้ไขอยู่ค่ะพี่น้องคะ เขาเอิ้นว่าเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินก็คือการใส่ปุ๋ยคอก บ่ว่าสิเป็นขี้งัวขี้ควายแห้งหรือว่าแกลบก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ทุก หนึ่งถึงสอง เดือนสิช่วยให้ดินค่อยๆร่วนซุยแล้วก็ดีขึ้นนะคะพี่น้อง หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราคลุมหน้าดินค่ะ บ่ว่าสิเป็นเฟียงแห้งหญ้าแห้งใบไม้เอามาคลุมหน้าดินเลยค่ะพี่น้อง มันก็จะลดการระเหยของน้ำแล้วก็ช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ บัดยามมันย่อยสลายออกไปนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจสิใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สลับกันกับปุ๋ยเคมีค่ะพี่น้องคะ อาจจะเป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 แล้วก็ละลายในน้ำ แล้วก็ใส่ประมาณเดือนละครั้งนะคะ สำหรับพืชที่ควรปลูกในดินทรายนะคะ พืชที่ทนแล้งได้ แต่ว่าเป็นพืชที่บ่มักน้ำขังนะคะพี่น้องก็อาจจะเป็นประเภทดอกไม้ ดอกดาวเรือง ต้นตะบองเพชร ต้นบักพร้าว ต้นบักม่วง ต้นบักสีดา คันแม่นเป็นพืชสวนครัวก็สิเป็นตะไคร้ ถั่วฝักยาว แล้วก็บักพริกเด้อค่ะพี่น้องคะ ดินประเภทที่สองก็คือดินเหนียวค่ะพี่น้อง ซึ่งลักษณะของดินเหนียวนะคะ มันก็สิจับโตกันแน่นเลยค่ะพี่น้อง ระบายน้ำบ่ดี แล้วก็เวลาเรารดน้ำไปมันก็สิมักมีน้ำขัง ซึ่งเฮ็ดให้ต้นไม้ของเราอาจสิรากเน่าได้ค่ะพี่น้องคะ ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดค่ะ ก็คือเฮ็ดให้พืชเรานี่โตช้า ใบร่วง ใบเหลือง น้ำขังเฮ็ดให้รากมันเน่า ขุดยากค่ะพี่น้อง เพราะว่าดินมันจับโตกันเป็นก้อนแข็ง แล้วก็บ่เหมาะกับพืชที่รากต้องการอากาศหลายๆเด้อค่ะพี่น้องคะ วิธีการปรับปรุงดินเหนียวให้มันปลูกต้นไม้แล้วเกิดประโยชน์เด้อค่ะพี่น้อง วิธีแรกเลยค่ะ ผสมวัสดุให้ดินโปร่ง เฮ็ดแบบใด ก็สิมีวัสดุในการผสมดินนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมีแกลบ แล้วก็ดินทรายหยาบนะคะพี่น้อง แล้วก็ปุ๋ยคอกแห้งหรือว่าปุ๋ยหมัก ขุยบักพร้าวหรือว่าอาจจะเป็นเศษไม้แห้งก็ได้นะคะพี่น้อง นำวัสดุทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะพี่น้อง มาเตรียมผสมกันอยู่ในหลุมต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ พอเราขุดดินลึกลงไปประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะคะพี่น้อง เอาวัสดุทั้งหมดที่เราเตรียมไว้น่ะ เอามาคลุกๆใส่ขี้ดินแล้วก็จั่งเอาต้นไม้ลงไปปลูกนะคะ วิธีที่สองก็คือการพรวนดินให้สม่ำเสมอ เพราะว่ามันสิช่วยอากาศถ่ายเทแล้วก็รากพืชเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เฮ็ดทุกๆหนึ่งถึงสองเดือนเด้อพี่น้อง อย่างที่สามก็คือเฮ็ดแปลงให้มันยกสูงค่ะพี่น้องคะ ดินเหนียวควรยกแปลงให้สูงกว่าระดับพื้น ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร เพราะว่ามันสิช่วยให้น้ำระบายลงข้างล่างได้เร็วขึ้นค่ะพี่น้อง น้ำมันก็สิบ่ไปขังหม้องรากของต้นไม้เฮ็ดให้รากเราบ่เน่านะคะ อย่างที่สี่ก็คือปลูกพืชที่เหมาะสมกับดินเหนียวนะคะ พืชที่เหมาะสมก็คือ คันเป็นไม้ผลก็สิมีบักม่วง ลำไย ขนุน แล้วก็บักขามนะคะพี่น้อง คันแม่นเป็นผักก็สิมีผักบุ้ง ผักกาด ผักคะน้า แล้วก็ต้นกระเจี๊ยบนะคะ สำหรับต้นไม้ที่บ่เหมาะสมกับการปลูกดินเหนียวก็สิเป็นพืชที่รากตื้นนะคะพี่น้อง อย่างเช่นดอกชวนชม แล้วก็ต้นกระบองเพชรนะจ๊ะ ลักษณะดินสุดท้ายนะคะ เป็นลักษณะดินร่วนนะคะพี่น้องจ๋า ก็สิเป็นดินในลักษณะแบบว่า เป็นดินเหนียวบวกกับดินทรายนะคะพี่น้อง ดินร่วนนี่ก็สิมีอินทรีย์วัตถุในสัดส่วนที่พอดีนะคะพี่น้องจ๋า ระบายน้ำได้ดี เก็บความชื้นได้เพียงพอ อากาศถ่ายเทดี มันก็สิเฮ็ดให้รากพืชของเราเจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหาร ถ้าเติมอินทรีย์วัตถุอย่างสม่ำเสมอนะคะ ข้อดีของดินร่วนก็คือ ปลูกต้นไม้ได้เกือบทุกชนิดจ้ะ บ่ว่าสิเป็นไม้ดอก ไม้ผล ไม้ประดับค่ะพี่น้อง รดน้ำน้อยกว่าดินทรายแต่ไม่แฉะเหมือนดินเหนียวนะคะ ขุดดิน พรวนดินง่ายค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วก็เห็นผลเร็ว ปลูกหยังก็งามค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าคันแม่นแปลงใดที่เป็นดินร่วนแล้วปลูกอิหยังบ่งาม ก็แสดงว่าดินเราอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นนะคะพี่น้อง อย่างเช่น การขาดธาตุอาหาร แม้ดินดีถ้าไม่เติมปุ๋ยธาตุอาหารก็สิบ่มีเด้อจ้าพี่น้อง แนะนำให้ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ หรือว่าอีกปัญหาหนึ่งก็คือดินของเราอาจสิเป็นกรดหรือเป็นด่างเกินไปนะคะพี่น้อง
มาก
เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาซื้อชุดตรวจดินนะคะ ที่มีขายตามร้านเกษตรนะคะ พี่น้องคะ เอามาปรับตามผลนะคะ ไปถามร้านค่ะ เขาก็สิแนะนำเราจ้ะพี่น้อง ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือดินร่วนนี่ เพิ่นเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีแม่นบ่ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำน้อยมากเกินไป มันก็อาจสิเฮ็ดให้พืชเรามันเหี่ยว เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำให้สม่ำเสมอค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าคันแม่นรดดู๋แรงมันก็สิแฉะเด้อพี่น้อง มันอาจสิเฮ็ดให้รากเน่า ตัวนี้เราต้องคำนึงดีดีนะจ๊ะ หรือว่าแดดอาจสิบ่พอค่ะพี่น้อง ความชื้นมันก็อาจจะผิด เพราะว่าพืชบางชนิดเพิ่นก็ชอบแดดที่แบบจัดๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าและสิ่งสุดท้ายที่ควรสังเกตนะคะพี่น้องอาจจะเป็นโรคหรือแมลงใต้ดินนะคะพี่น้อง
และ
อย่างเช่นไส้เดือนฝอย พวกเชื้อรา หรือว่าแมลงรากที่อาจสิเฮ็ดให้พืชเราบ่โตได้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพืชที่แนะนำในการปลูกดินร่วนนะคะ พี่น้อง คันแม่นเป็นผักสวนครัวก็สิเป็นพวกผักบุ้งผักคะน้ากะเพราโหระพาบักพริกของเรานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า ไม้ผลก็สิเป็นบักสีดา บักม่วง ลำไย บักนาวค่ะพี่น้อง ส่วนไม้ดอกก็สิเป็นบานไม่รู้โรย ดาวเรือง ดอกชบา สำหรับข้อมูลเรื่องดินนะคะพี่น้องกะไผที่เบิ่งคลิปนี้จนจบแล้วก็สามารถที่สินำไปใช้ในสวนเจ้าของได้เด้อจ้า ไปสังเกตเบิ่งว่าดินอยู่สวนของเรามันมีลักษณะใดประเภทใด คันมันเกิดปัญหาก็นำไปปรับใช้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ในคลิปนี้สาวส้มโอก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้า